เกลี้ยงแผงคอหวยแห่ซื้อเลขรำลึกการจากไปของสุรพล สมบัติเจริญ ราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดัง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ครบรอบ ห้าสิบสาม ปีรำลึกราชาเพลงลูกทุ่งสุรพล สมบัติเจริญนะคะ บรรดาคอหวย แห่ซื้อเลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงนะคะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ นอกจากจะเป็นวันแห่งความหวังของหลายๆคนแล้วนะคะ วันนี้ยังเป็นวันครบรอบ การจากไปของราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังสุรพล สมบัติเจริญอีกด้วยนะคะ ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งขณะนั้นสุรพล สมบัติเจริญอายุได้ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งเสียชีวิตมาแล้ว ห้าสิบสาม ปีนะคะ ในทุกๆปีนะคะ บรรดาแฟนคลับนะคะ บรรดาคอหวย จะ เสี่ยงโชคจะซื้อตัวเลขวันครบรอบ การจากไปของราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังทุกปีนะคะ ทำให้เลขดังกล่าวนะคะ เลขครบรอบนี่ปีนี้ ห้าสิบสาม ปีนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ห้าสาม นะคะ รวมทั้ง เลข หนึ่งหก แล้วก็เลข ห้าหนึ่งหนึ่ง เลขสามเจ็ด เลขดังกล่าวนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ แม้ว่าสุรพล สมบัติเจริญนะคะ จะจากไป เวลานานแล้วนะคะ ห้าสิบสาม ปีแล้วนะคะ แต่ว่าบรรดาแฟนคลับบรรดา แฟนเพลงยังคงระลึกถึงอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนะคะ เกลี้ยงแผงอย่างที่บอกไปนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ